สวัสดียามเช้าครับตอนนี้17องศาฮะยังไม่ได้ไปไหนนะครับกำลังแบบว่าดื่มดำกับบรรยากาศแบบเย็นๆไม่อยากตื่นเลยแล้วจะตื่นมาทำไมใช่ไหมก็ไม่รู้สินะ <c oughs> ตื่นมาเอาบรรยากาศครับบรรยากาศยามเช้าในเมืองนะครับเพื่อนๆในเมืองฮะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้จะไปที่ไหนก็ติดตามดูกันนะครับสวัสดีวันหยุดครับ Oh, let me up with a bright smile on now. p me in the d a r so won't get lost now. To the moonlight I see you are real right now. Give me a little more dark and a spotlight. Do I wanna know something? You look Let me up with a bright smile on now Put me in the dark, I won't get lost now To the moonlight, I see you are real right now ก็มาถึงอุทยานแห่งชาติกูนางครับบรรยากาศร่มรื่นฮะเย็นสบายที่นี่เขาบอกว่ามีพีขอกด้วยก็คือนกยูงเดี๋ยวเราจะมาตามล่าหานกยูงกันนะครับว่านกยูงอยู่ตรงไหนนกยูงไทยนะฮะแล้วก็มี เส้นทางศึกษาธรรมชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์นะครับติดตามชมนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะไปที่น้ำตกทานสวรร์ครับผมนี่300เมตรฮะสบายสบายไปเดี๋ยวไปดูน้ำตกกัน พบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูนางจังหวัดพะเยาครับผมแล้วก็ผมกำลังจะเดินไปที่น้ำตกทานสวร,ร์ฮะอยู่อีกไม่ไกลครับจากป้ายเหลืออีกแค่ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองจากจุดจอดรถกับจุดที่พักนะครับก็ประมาณ300เมตรฮะวันนี้ผมกางเต็นที่นี่นะครับกางเต็นด้วยบกรรยากาศแบบสุดๆเลย สวยรื่นรมคนไม่เยอะฮะที่อื่นเป็นไงกันบ้างไม่รู้แต่ที่นี่ภูนางอากาศสบายคนไม่เยอะสวยด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับ There's somebody that drink spotlight I wanna know และแล้วจากทางเดินมาประมาณ300เมตรครับผมก็มาถึงน้ำตกทานสวรรค์แล้วครับผมอยู่ด้านหลังผมนี่เองนี่เลยครับแล้วก็ให้ดูด้านหน้าบ้างนี่เลยเสียงน้ำตกดังชัดเจนครับสูงซ่า ไปดูใกล้ๆกันเลยครับไปดูใกล้ๆกันเลยแบบว่าอันคัดนะผมไม่ตัดเลยนะให้ดูแบบใกล้ๆเลยครั้งแรกเลยครับที่มาแล้วก็มาถึงจนได้ สวยงามตามรีวิวมิชชั่นคอมพลีทครับกับน้ำตกทานสวรรค์อุทยานแห่งชาติภูนางจังหวัดพะเยาใสๆสบายๆ